สวัสดีครับ ขอรายงานข่าวสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนเมษายน 2567 วันที่ 1 เมษายน 2567 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางวสิทธีวรรณพงศ์ นักวิชาการแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีเกิดเหตุตึกแถวสองคูหา 4 ชั้น ถนนเจริญเมือง เขตเทศบาลนครสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ทรุดตัวระหว่างการรื้อถอนชั้นที่ 2 พนักงานตรวจความปลอดภัยได้มีหนังสือเชิญพบนายจ้างมาพบ เพื่อสอบข้อเท็จจริงในวันพุธที่ 3 เมษายน 2567 จากนั้นสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร จัดประชุมแนวทางการจัดกิจกรรม โครงการวันแรงงานแห่งชาติ จังหวัดสกลนคร ประจำปี 2567 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีเครือข่ายประกอบด้วย หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน รัฐวิสาหกิจ และสถานประกอบกิจการเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมอาคารสุขสวัสดิ์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร วันที่ 3 เมษายน 2567 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ณ ศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงาน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร วันที่ 4 เมษายน 2567 สิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมกิจกรรมสภากาแฟ ตามโครงการอยู่สกลรักสกลทำเพื่อสกลนคร โดยนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน ณ บริเวณลานหน้าอาคารที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร วันที่ 5 เมษายน 2567 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่ดำเนินการสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม กรณีนายจ้างไม่คืนหลักประกันในการทำงาน ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เพื่อประกอบการพิจารณาและวินิจฉัยคำร้องของลูกจ้าง
วันที่ 10 เมษายน 2567 สิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ร่วมพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2567 ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 เมษายน 2567 โดยนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน ต่อมา สิบเอกยุทธศักดิ์ ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าเยี่ยมกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมคาม ณ บ้านพรสวรรค์ ตำบลปาโหล อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร วันที่ 11 เมษายน 2567 สิบเอกยุทธศักดิ์ ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีรดน้ำขอพร เนื่องในประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2567 ณ บริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร โดยมีนายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี วันที่ 17 เมษายน 2567 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ตรวจบูรณาการร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2567 จังหวัดสกลนคร ณ ด่านตรวจถนนสกลนครนาแก และถนนสกลนครกาฬสินธุ์ โดยมีนายชานนท์ วาสิกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นหัวหน้าคณะทำงานตรวจเยี่ยม วันที่ 18 เมษายน 2567 สิบเอกยุทธศักดิ์ ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนางสาวภัทรมน ชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาววิสมล วุฒลา นิติกรปฏิบัติการ ร่วมกับโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดสกลนคร ปกครองจังหวัดสกลนคร เข้าสุ่มตรวจปัสสาวะผู้ใช้แรงงานแบบสมัครใจ ณ สถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง ลูกจ้าง 128 คน ผลการตรวจไม่พบสารเสพติด วันที่ 19 เมษายน 2567 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตา ปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวภัทรมน ชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับโรงพยาบาลอำเภอพังโคน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอพังโคน ที่ทำการปกครองอำเภอพังโคน เข้าสุ่มตรวจปัสสาวะในผู้ใช้แรงงานแบบสมัครใจ จำนวน 2 แห่ง 123 คน ผลการตรวจพบสารเสพติดจำนวน 2 คน นายจ้างจะดำเนินการส่งเข้ากระบวนการบำบัดต่อไป ต่อมา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตา ปริปูรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวภัทรมน ชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ดำเนินการสอบข้อเท็จจริงลูกจ้างเพิ่มเติม กรณีลูกจ้างทำงานจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อประกอบการวินิจฉัยคำร้องต่อไป วันที่ 23 เมษายน 2567 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตา ปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวภัทรมน ชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับโรงพยาบาลสกลนคร ที่ทำการปกครองจังหวัดสกลนคร เข้าสุ่มตรวจปัสสาวะในผู้ใช้แรงงานแบบสมัครใจ ในพื้นที่อำเภอเมืองสกลนครจำนวน 2 แห่ง 202 คน ผลการตรวจพบสารเสพติดจำนวน 1 คน นายจ้างจะดำเนินการส่งเข้ากระบวนการบำบัดต่อไป วันที่ 25 เมษายน 2567 สิบเอกยุทธศักดิ์ ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 4/2567 ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2567 โดยนายวีระฤทธิ์ วานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสกลนคร ต่อมา นายเอกพร รักความสุข สมาชิกพรรคเพื่อไทย เข้าหารือกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เพื่อติดตามความคืบหน้าในการช่วยเหลือลูกจ้าง บริษัทสกลวีซีมอเตอร์จำกัด ถูกเลิกจ้างจำนวน 62 คน ซึ่งสำนักงานได้ดำเนินคดีอาญากับนายจ้าง ต่อพนักงานสอบสวน สภ.เมืองสกลนคร และจ่ายเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างจำนวน 1,183,000 บาท โดยวิธีการโอนเงินเข้าบัญชีลูกจ้างทุกคน ผ่านระบบ KGB Corporate Online เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้สำนักงานได้มอบสำเนาเอกสารการดำเนินการดังกล่าว ให้กับนายเอกพร ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร วันที่ 30 เมษายน 2567 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสกลนคร และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดสกลนคร ประจำปี 2567 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในกิจกรรมประกอบไปด้วยการถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ การจัดบูธนิทรรศการของภาคีเครือข่าย การบริจาคโลหิต การมอบรางวัลสตรีดีเด่นระดับจังหวัด และมอบถ้วยรางวัลฟุตบอลชาย 7 คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 350 คน โดยนายวีระ ฤกษ์วานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สกลนครชั้น 2 อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร